สนับสนุนช่วงรู้เพื่อรวยโดย น้ำปลาแท้ตราแม่ครัวฉลากทอง ผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการรับรองคุณภาพ ไอ เอส โอ เก้าพันสอง
คนเราถ้ามีร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงก็จะไม่เจ็บไม่ไข้สดใสมีชีวิตชีวาพร้อมที่จะปฏิบัติกิจกรรมประจำวันได้อย่างเต็มที่ต้นไม้ก็เช่นกันถ้าต้นไม้สมบูรณ์แข็งแรงก็จะทำให้ได้ผลผลิตที่สูงครับ และการที่จะให้ต้นไม้เหล่านี้แข็งแรงขึ้นพร้อมที่จะออกดอกออกผลเราก็ต้องให้ฮอร์โมนพืชที่สามารถหาซื้อได้ตามท้องตลาดนะครับแต่บางท่านก็ต้องถอยหลังออกจากร้านเพราะราคาของฮอร์โมนพืชนี้สูงทีเดียวล่ะครับ และเป็นที่รู้ๆกันว่าช่วงรู้เพื่อรวยของเรานี้จะแนะนำกรรมวิธีการทำที่ท่านผู้ชมสามารถทำได้ด้วยตนเองในราคาต้นทุนที่ถูกมากครับจะทำไว้ใช้ในสวนของเราเองหรือถ้ามีมากพอก็สามารถทำขายได้แบบเศรษฐกิจพอเพียงไงครับ ฮอร์โมนพืชมีสรรพคุณในการเร่งดอกเร่งผลบำรุงต้นบำรุงใบใช้ได้กับไม้ผลทุกชนิดนะครับและสรรพคุณพิเศษอีกประการหนึ่งคือสามารถทำให้ผลออกนอกฤดูได้อีกด้วยครับ ส่วนผสมของฮอร์โมนพืชนี้ก็ประกอบด้วยกล้วยน้ำว้าสุกฟักทองแก่จัดมะละกอสุกมะเขือเทศอย่างละสามกิโลกรัมผลไม้สีเหลืองเหลืองสุกๆอย่างนี้มีวิตามิน A B และ E สูงครับน้ำสะอาดห้าลิตรน้ำหมักพืชและกากน้ำตาลอย่างละสามกิโลกรัมราคาซื้อกากน้ำตาลนี้ก็แค่กิโลกรัมละสามบาทห้าสิบสตางค์เท่านั้นเองเริ่มต้นก็สับสับสับทั้งกล้วยฟักทองมะละกอและมะเขือเทศสับทั้งเปลือกและเมล็ดให้ละเอียดเลยนะครับต่อมาก็ผสมกับน้ำหมักกากน้ำตาลและน้ำสะอาดเข้าด้วยกันแล้วนำมาคลุกเคล้ากับบรรดาผลไม้ที่สับไว้แล้วให้เข้ากันอีกครั้งจากนั้นก็บรรจุใส่ถังสะอาดปิดฝาให้สนิททิ้งไว้ เจ็ดถึงแปด วันเราก็จะได้น้ำฮอร์โมนพืชหกลิตรครับ ส่วนวิธีการใช้ก็ให้นำน้ำจากการหมักสองช้อนแกงมาผสมกับน้ำเปล่าห้าลิตรหรือในอัตราส่วนหนึ่งต่อ หนึ่งพัน ใช้ฉีดพ่นต้นไม้ทำให้ต้นไม้ของเราสมบูรณ์แข็งแรงขึ้นและให้ผลผลิตที่สูงตามมาด้วยครับ ท่านผู้ชมท่านใดต้องการสูตรการทำฮอร์โมนพืชก็สามารถขอเข้ามาได้ที่รายการเกษตรศาสตร์นําไทยของเรานะครับรับรองครับว่าพอใช้ฮอร์โมนนี้แล้วไม่ว่าจะเป็นฟักแฟงแตงโมจะต้องร้องชัยโยโฮฮิวกันเป็นแถวแน่ๆเลยล่ะครับ
ขอขอบคุณน้ำปลาแท้ตราแม่ครัวฉลากทอง ผลิตภัณฑ์ที่ได้รับการรับรองคุณภาพ ไอ เอส โอ เก้าพันสอง
คำถามประจำวันที่ สาม เมษายน ถามว่าหนอนกินเยื่อไผ่มีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าอะไร คำตอบที่ถูกต้องคือรถด่วน ผู้ตอบคำถามถูกจะได้รับของที่ระลึกจากทางรายการ สำหรับคำถามประจำสัปดาห์นี้ถามว่า น้ำมันที่สกัดจากต้นลินินเรียกว่าอะไร ก น้ำมันลินสีด ข น้ำมันลีนัม ส่งคำตอบมาได้ที่ตู้ปนหนึ่งศูนย์เจ็ดเจ็ด ปตฟ.เกษตรศาสตร์กรุงเทพ หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์สาม
สำหรับท่านผู้ชมที่ต้องการเอกสารต่างๆที่ได้เคยออกอากาศไปแล้วในรายการนะครับท่านสามารถเขียนจดหมายพร้อมสอดแสตมป์จำนวนห้าบาทส่งมาได้ที่รายการเกษตรศาสตร์นำไทยตู้ไปรษณีย์หนึ่งศูนย์เจ็ดเจ็ด ปตฟ.เกษตรศาสตร์กรุงเทพหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์สามทางรายการก็จะรีบจัดส่งเอกสารไปให้ท่านทันทีนะครับ น่าเสียดายนะครับท่านผู้ชมเวลาของรายการเกษตรศาสตร์นำไทยในวันนี้หมดลงแล้วครับพบกับรายการนี้ได้ใหม่ในเย็นวันอังคารหน้าเวลาดีสี่โมงครึ่งเหมือนเดิมนะครับทางสถานีโทรทัศน์ ไอ ที วี วันนี้ผมลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
สัปดาห์หน้าติดตามชมช่วงสาระเกษตรศาสตร์เรื่อง จี เอ็ม โอ ช่วงเปิดแฟ้มงานวิจัยเรื่องงานวิจัยป่าไม้ และช่วงรู้เพื่อรวยเสนอวิธีการทำปลาส้ม
นนทรีกำลังดอกบานไม่ช้านานก็จะมีดอกใหม่ ลมพัดสะบัดใบโปรยกลีบดอกร้อยก็ร่วงหลุดพลัน ลมโชยดอกร้อยร่วงพลูเลี้ยวดูเหมือนเราจากกัน นับคืนซึ้งสวงโศกสันแต่นับวันสัมพันธ์ห่างไกลแต่นับวันสัมพันธ์ห่างไกล
ขอลาแล้วแดนเคยชื่น ทั้งหลับทั้งตื่นอาลัยเกษตรแดนรักสุดหวงร้าวสวงเหมือนดังขาดใจ ลับลาร่างกายจากไปแต่สัมพันธ์ฝังใจไม่ลืมแต่สัมพันธ์ฝังใจไม่ลืม
นนทรีกำลังแรกผลิไม้ได้สิจะเขียวงามตา อยู่ชั่วนาตาปี สีไม่มีรอยรา เขียวขจีสดใสชื่นหัวใจพอเกษตรทุกคราชื่นหัวใจพอเกษตรทุกครา
เกษตรเป็นแหล่งรวมชีวีนนทรีเปรียบไม้แทนตน กิ่งคือแขนงวิชา ศึกษามานะอดทน